สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Moment ข่าว ชาวกัมพูชาอ้างสิทธิ์หรือเคลมศิลปวัฒนธรรม โดยไม่คำนึงถึงหลักฐานใดๆมักจะอาศัยการอ้างอิงความเก่าแก่ของนครวัดจากภาพแกะสลักนูนต่ำที่มีมาตั้งแต่ดั้งเดิม หรือแม้แต่ภาพแกะสลักใหม่ ในยุคปัจจุบันที่เหมือนไม่ได้รับการควบคุมดูแลอย่างถูกต้องจนเกิดคำถามขึ้นมาว่าการแก้ไขทำลายแกะสลักภาพนูนต่ำขึ้นมาใหม่บนโบราณสถานเหล่านี้จะผิดกฎของการเป็นมรดกโลกตามเงื่อนไขขององค์การศึกษาวิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาติ หรือยูเนสโกหรือไม่การเคลมทรัพย์สินทางปัญญาของไทยด้วยการอ้างภาพแกะสลักโบราณที่ไม่มีความเชื่อ อมโยงใดๆเพียงเพื่อหาความชอบธรรมในการขโมยทรัพย์สินทางปัญญาของคนอื่น โดยไม่ผิดกฎหมายสามารถทำได้ถนัดปากเพราะชาวเขมรส่วนใหญ่เชื่อว่านครวัดมีอายุเก่าแก่กว่ากรุงสุโขทัยแต่ล่าสุดการอ้างอิงแบบข้างๆคูๆนี้อาจจะไม่มีน้ำหนักอีกต่อไปเมื่อยูเนสโกกำลังพิจารณาขั้นสุดท้ายในการขึ้นทะเบียนอุทยานประวัติศาสตร์หรือเมืองโบราณศรีเทพที่ตั้งอยู่ในจังหวัดเพชรบูรณ์ของไทยเป็นมรดกโลกแห่งใหม่ โดยคาดว่าการตัดสินใจจะเกิดขึ้นในการประชุมของคณะกรรมการมรดกโลกครั้งที่ สี่สิบห้า ที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบถึงยี่สิบห้า กันยายนศกนี้นะ กรุงริยาดประเทศซาอุดีอาระเบียหลังได้รับการบรรจุอยู่ในบัญชีเบื้องต้นของยูเนสโกมานานเกือบสิบปีโดยกระทรวงวัฒนธรรมของไทยได้เชิญคณะทูตานุทูตเจ็ดประเทศสมาชิกซึ่งได้แก่อาร์เจนตินาเบลเยียมอียิปต์อินเดียอิตาลีเม็กซิโกและไนจีเรียให้เดินทางมาเยี่ยมชมสถานที่จริงเพื่อแสดงถึงความพร้อมของไทยตามคำแนะนำของกระทรวงการต่างประเทศและยังถือว่าเป็นโอกาสสำคัญในการขอเสียงสนับสนุนการขึ้นทะเบียนเมืองโบราณศรีเทพของไทยในครั้งนี้อีกด้วยโดยก่อนหน้านั้น ก็ได้มีผู้แทนของยูเนสโกได้ลงพื้นที่ประเมินศักยภาพคอว หามพร้อมทุกด้านขณะที่เอกสารการขอขึ้นทะเบียนทั้งหมดได้รับการประเมินและผ่านการตรวจสอบสำหรับการอนุมัติขั้นสุดท้ายแล้วซึ่งต้องบอกว่าโอกาสอนุมัติการขอขึ้นทะเบียนมีอยู่สูงมาก หลักฐานทางศิลปะหลายบรรทัดของช่างศรีเทพบ่งชี้ว่าเมืองโบราณแห่งนี้เป็นแหล่งกำเนิดและศูนย์กลางของวัฒนธรรม รมพุทธเถรวาทจากภาคกลางของไทยและวัฒนธรรมเขมรโบราณที่นับถือศาสนาฮินดูรวมกับวัฒนธรรมพุทธมหายานจากภาคอีสานทั้งสามวัฒนธรรม ถูกประสานเข้าด้วยกันเพื่อสร้างรูปแบบศิลปะที่เป็นเอกลักษณ์แล้วส่งต่อไปยังชุมชนอื่นการสร้างสรรค์งานศิลปะที่ศรีเทพได้รับแรงบันดาลใจจากศิลปะทางศาสนาซึ่งมีเอกลักษณ์และแตกต่างจากศิลปะสมัยพระอัจฉริยภาพทางศิลปะของชาวศรีเทพสะท้อนถึงความรู้ภูมิปัญญาและทักษะของพวกเขารูปแบบศิลปะทัก นี่พิเศษและมีเอกลักษณ์นี้ได้รับการขนานนามจากศาสตราจารย์ชองบัวเซลิเย่นักวิชาการผู้มีชื่อเสียงว่าสำนักศิลปะศรีเทพตัวอย่างของโรงเรียนศิลปะศรีเทพเป็นงานประติมากรรมที่โดดเด่น ซึ่งพบที่ศรีเทพ ในปริมาณค่อนข้างมากได้แก่รูปพระวิษณุพระสุริยะและพระกฤษณารูปปั้นเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นอย่างประณีตและเหมือนจริงศิลปะประติมากรรมที่เป็นแบบอย่างที่แสดงถึงงานฝีมือระดับสูงดังกล่าวได้แก่รูปปั้นทองสำริดของพระวิษณุยืนที่มีร่างกายเรียวยาวสวมหมวกทรงกรวยสูงกิริตะมคุตะและทั้งเอวและสะโพกประติมากรรมฮิ นอดูในรูปแบบที่แปลกใหม่นี้หาได้ยาก มีการค้นพบรูปปั้นพระสุริยืนในอิริยาบถที่คล้ายกันและผ้าโพกศีรษะประดับด้วยลวดลายดอกไม้ และผ้านุ่งแบบไซเทียนก็ถูกค้นพบที่เมืองศรีเทพเช่นกันรูปแบบศิลปะประติมากรรมอันเป็นเอกลักษณ์นี้เป็นตัวอย่างงานศิลปะที่หาดูได้ยากที่ศรีเทพเท่านั้นและทั้งเอวและสะโพกประติมากรรมฮินดูในรูปแบบที่แปลกใหม่นี้หาได้ยากมีการค้นพบรูปปั้นพระสุริยืนในอิริยาบถที่คล้ายกันและผ้าโพกศีรษะประดับด้วยลวดลายดอกไม้ และผ้านุ่งแบบไซเทียนก็ถูกค้นพบที่เมืองศรีเทพเช่นกันรูปแบบศิลปะประติมากรรมอันเป็นเอกลักษณ์นี้เป็นตัวอย่างงานศิลปะที่หา หาดูได้ยากที่ศรีเทพเท่านั้นและทั้งเอวและสะโพกประติมากรรมฮินดูในรูปแบบที่แปลกใหม่นี้หาได้ยาก มีการค้นพบรูปปั้นพระสุริยืนในอิริยาบถที่คล้ายกันและผ้าโพกศีรษะประดับด้วยลวดลายดอกไม้ และผ้านุ่งแบบไซเทียนก็ถูกค้นพบที่เมืองศรีเทพเช่นกันรูปแบบศิลปะประติมากรรมอันเป็นเอกลักษณ์นี้เป็นตัวอย่างงานศิลปะที่หาดูได้ยากที่ศรีเทพเท่านั้น หลักฐานทางศิลปะหลายบรรทัดของช่างศรีเทพบ่งชี้ว่าเมืองโบราณแห่งนี้เป็นแหล่งกำเนิดและศูนย์กลางของวัฒนธรรม โรงพุทธเถรวาทจากภาคกลางของไทยและวัฒนธรรมเขมรโบราณที่นับถือศาสนาฮินดูรวมกับวัฒนธรรมพุทธมหายานจากภาคอีสานทั้งสามวัฒนธรรม ถูกประสานเข้าด้วยกันเพื่อสร้างรูปแบบศิลปะที่เป็นเอกลักษณ์แล้วส่งต่อไปอย่างชุมชนอื่นการสร้างสรรค์งานศิลปะที่ศรีเทพได้รับแรงบันดาลใจจากศิลปะทางศาสนาซึ่งมีเอกลักษณ์และแตกต่างจากศิลปะร่วมสมัยพระอัจฉริยภาพทางศิลปะของชาวศรีเทพสะท้อนถึงความรู้ภูมิปัญญาและทักษะของพวกเขารูปแบบศิลปะทัก นี่พิเศษและมีเอกลักษณ์นี้ได้รับการขนานนามจากศาสตราจารย์ชองบัวเซลิเย่นักวิชาการผู้มีชื่อเสียงว่าสำนักศิลปะศรีเทพตัวอย่างของโรงเรียนศิลปะศรีเทพเป็นงานประติมากรรมที่โดดเด่น ซึ่งพบที่ศรีเทพ ในปริมาณค่อนข้างมากได้แก่รูปพระวิษณุพระสุริยะและพระกฤษณะรูปปั้นเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นอย่างประณีตและเหมือนจริงศิลปะประติมากรรมที่เป็นแบบอย่างที่แสดงถึงงานฝีมือระดับสูงดังกล่าวได้แก่รูปปั้นทองสำริดของพระวิษณุยืนที่มีร่างกายเรียวยาวสวมหมวกทรงกรวยสูงกิริตะมคุตะและทั้งเอวและสะโพกประติมากรรมฮิ นอดูในรูปแบบที่แปลกใหม่นี้หาได้ยาก มีการค้นพบรูปปั้นพระสุริยืนในอิริยาบถที่คล้ายกันและผ้าโพกศีรษะประดับด้วยลวดลายดอกไม้ และผ้านุ่งแบบไซเทียนก็ถูกค้นพบที่เมืองศรีเทพเช่นกันรูปแบบศิลปะประติมากรรมอันเป็นเอกลักษณ์นี้เป็นตัวอย่างงานศิลปะที่หาดูได้ยากที่ศรีเทพเท่านั้นและทั้งเอวและสะโพกประติมากรรมฮินดูในรูปแบบที่แปลกใหม่นี้หาได้ยากมีการค้นพบรูปปั้นพระสุริยืนในอิริยาบถที่คล้ายกันและผ้าโพกศีรษะประดับด้วยลวดลายดอกไม้ และผ้านุ่งแบบไซเทียนก็ถูกค้นพบที่เมืองศรีเทพเช่นกันรูปแบบศิลปะประติมากรรมอันเป็นเอกลักษณ์นี้เป็นตัวอย่างงานศิลปะที่หา หาดูได้ยากที่ศรีเทพเท่านั้นและทั้งเอวและสะโพกประติมากรรมฮินดูในรูปแบบที่แปลกใหม่นี้หาได้ยาก มีการค้นพบรูปปั้นพระสุริยืนในอิริยาบถที่คล้ายกันและผ้าโพกศีรษะประดับด้วยลวดลายดอกไม้ และผ้านุ่งแบบไซเทียนก็ถูกค้นพบที่เมืองศรีเทพเช่นกันรูปแบบศิลปะประติมากรรมอันเป็นเอกลักษณ์นี้เป็นตัวอย่างงานศิลปะที่หาดูได้ยากที่ศรีเทพเท่านั้น นอกจากวัตถุทางโบราณคดีแล้วจารึกประติมากรรมศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อทางศาสนาและวัตถุโบราณที่ค้นพบทั้งหมด ยังได้รับการอนุรักษ์และสงวนไว้ ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติหลักฐานจากส่วนต่างๆของอาคารที่มีอยู่ในเมืองศรีเทพยังคงอยู่และสามารถแสดงอถึงรูปแบบและอิทธิพลทั้งหมดที่เกิดขึ้นตลอดเวลาตั้งแต่หน่วยขุดค้นทางโบราณคดีตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ไปจนถึงชิ้นส่วนของอาคารในหลายยุคตั้งแต่ยุคเริ่มต้นของการถ่ายทอดวัฒนธรรมอินเดียการพัฒนารูปแบบเฉพาะในสมัยทวาราวดีสู่ยุค ที่ได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมเขมรยุคก่อนอังกอร์ หลังจากนั้นศูนย์กลางของเส้นทางการค้าก็ถูกย้ายไปยังเมืองอื่น และผู้คนในท้องถิ่น ก็ทยอยอพยพไปยังศูนย์กลางใหม่ศรีเทพจึงกลายเป็นเมืองร้างในช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ สิบสาม ตั้งแต่นั้นมาธรรมชาติก็มีบทบาทสำคัญในการรักษาความถูกต้องมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยอยุธยาและกรุงเทพจนถึงสมัยที่กรมศิลปากรในฐานะหน่วยงานของรัฐที่มีหน้าที่ดูแลและอนุรักษ์โบราณสถานได้เข้ามาดูแลเมืองศรีเทพ ส่งผลให้หลักฐานทางโบราณคดีของเมืองศรีเทพไม่ถูกรบกวนและทุกอย่างยังคงเดิมไม่เปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะแนวกำแพงเมืองซึ่งเป็นหลักฐานที่สำคัญที่สุดของ เมืองโบราณแห่งนี้เนื่องจากขนาดและรูปแบบที่แสดงถึงความสำคัญจนถึงสมัยที่กรมศิลปากร ในฐานะส่วนราชการที่มีหน้าที่ในการคุ้มครองและอนุรักษ์โบราณสถานได้เข้ามาดูแลเมืองศรีเทพส่งผลให้หลักฐานทางโบราณคดีของเมืองศรีเทพไม่ถูกรบกวนและทุกอย่างยังคงเดิมไม่เปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะแนวกำแพงเมืองซึ่งเป็นหลักฐานที่สำคัญที่สุดของเมืองโบราณแห่งนี้เนื่องจากขนาดและรูปแบบที่แสดงถึงความสำคัญจนถึงสมัยที่กรมศิลปากร ในฐานะส่วนราชการที่มีหน้าที่ในการคุ้มครองและอนุรักษ์โบราณสถานได้เข้ามาดูแลเมืองวัดศรีเทพส่งผลให้หลักฐานทางโบราณคดีของเมืองศรีเทพไม่ถูกรบกวนและทุกอย่างยังคงเดิมไม่เปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะแนวกำแพงเมืองซึ่งเป็นหลักฐานที่สำคัญที่สุดของเมืองโบราณแห่งนี้ เนื่องจากขนาดและรูปแบบที่แสดงถึงความสำคัญ เรื่องราววันนี้ก็จบไปแล้วนะครับขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมรับฟังฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ